ดีครับวันนี้ลูกได้สั่งเครื่องมือมาให้ในการ ทำงานช่าง
นี่มารีวิว
เราก็ไม่ได้เป็นช่างหรอกแต่ก็อยากจะได้อยากจะทำ
ครับ
ก็มีนี่เขาเรียกอะไรหินเจีย
อืม
ตัวนี้สว่าน
อืม
แต่ตัวของหินเจีย โซนจริงๆสองตัวเนี่ย
<laughs> บังแล้วลงมา ลงมา
ก็มี ตัวนี้น่าจะเป็นตัวไฟเบอร์ตัดเหล็ก น่าจะใช่ไฟเบอร์ตัดเหล็ก ตัวนี้น่าจะเป็น ตัวขัด ตัวนี้ก็เป็นกระดาษทราย
อืม
กระดาษทรายนี่ตัวกาวดูดที่จะแปะตัวกระดาษทราย
อ๋อเขามีนี่อะไรเขาเรียกว่าตีนตุ๊กแกให้ด้วย
ขัด ตีตุ๊กแกตีจิ้งจกอะไรก็ไม่รู้แหละ
นี่ นี่เขาแถมมาให้ในชุด
แล้วก็มีไอ้ตัวนี้ที่จะหมุนติดข้าง
เป็นด้ามจับ
แต่ใช้ได้ดีไม่ดีตรงนั้นเราไม่รู้นะแต่เราจะลองใช้ดูว่ามันใช้ได้ไหมแรกๆก็อาจจะใช้ได้แต่ก็ นานๆไปเป็นไงเราไม่รู้
อ่ะดูอ่ะนี่ตอนนี้หมามากวนแล้ว <laughs> สองตัวเลยดู
ลักกี้มานี่ลงไปนะ
เขาจะอัดคลิปดู
ลง ยังไม่ลงอีก
<laughs> อ่า
นะตอนนี้เราจะมาลองของ
ไหนวันนี้ลองอะไรให้ดู
ตัวนี้ก่อนตัวขัดพื้นไม้เนี่ย โดยใช้กระดาษทราย
นี่เดี๋ยวให้
นี่ขัดพื้นไม้พื้นเหล็กได้
โอเคเดี๋ยวให้นี่ให้ดูของก่อน อันนี้คือในชุดที่เขาแถมมาซึ่งจริงๆอ่ะเราต้องไปซื้อ มาใหม่เพิ่มแหละเพราะว่าของแถมคุณภาพอาจจะไม่ดีเท่าแบบของที่เราซื้อมาเองในพวกดอกสว่านพวกนี้ครับ
แต่การใส่เนี่ยมันข้างบนเนี่ยตรงหัวเขาเนี่ยเขาจะมีที่กดล็อกนะ
อืม
พอหมุนหมุนเนี่ยเรากดล็อกปุ๊บเราก็จะหมุนให้มันแน่นได้
อ๋อโอเค
นะ อันนี้เดี๋ยวเราลองเครื่องนี้ก่อน
กำลังกี่วัตต์อ่านให้หน่อยกำลังไฟกี่วัตต์
มันมองไม่เห็นอ่ะ
เขาบอกว่ากำไรนี้มันกำไร
230 วัตต์
230หรือ710วัตต์มะ เนี่ย710วัตต์นะ 3,000 รอบถึง 11,000 รอบอ่ะเดี๋ยวเราลองดูว่าใช้ดีไหม ไหนจะทำอะไรพ่อจะทำทดสอบอะไรให้ดู
เดี๋ยวจะลองขัดไม้ดูนี่พื้นไม้เรานะพื้นไม้ตอนเนี้ยเราดำมากก็คือตัวนี้เราทำเองแหละ จะลองขัดดูว่ามันจะออกไหมอะไรไหม
โอเค อันนี้ก็คือเป็นตีนตุ๊กแกติดกับคล้ายๆเหมือนกระดาษทรายขัดใช่ไหม
ได้
โอเคเดี๋ยวคุณพ่อจะขัดให้ดูนะครับ
นี่เราจะลองขัดนะครับดูพื้นนะ
นะ
ดูความแตกต่าง จากที่เมื่อกี้มันขัดแล้วนี่ครับ
ดู
ลองดูก็ไม่มีกลิ่นไหม้นะครับ กลิ่นไหม้ก็ยังไม่มีแต่ตัวกระดาษทรายนี่เกือบหมด
ต้องไปดูซื้อกระดาษทรายดีๆมาใช้
ใช่อันนี้ก็อาจจะ
แถมมาเฉยๆนะแต่ถ้าดูเนี้ย
ซื้อกระดาษทรายตัวละเอียดเลยแต่นี่ขาวขึ้นใช้ได้
อันนี้ขาว อันนี้ดำเลยเนี่ย
แต่ตอนนี้ความคงทนมันเราก็ไม่รู้นะ
ต่อไปมันมีเครื่องอะไรอีกเดี๋ยวลองเทสให้หน่อย
เราก็บอกไม่ได้ แล้ว
สว่าน
ตัวนี้ก็น่าจะเป็นหินขัดแต่นี่น่าจะเป็นหินขัดของพวกหินขัดหินเจียนะก็เกี่ยวกับเจียพวกเหล็กพวกอะไรเราไม่ต้องใช้นี่น่าจะเป็นไฟเบอร์ตัดเหล็กเราก็ไม่ต้องใช้ ไอ้นี่น่าจะเป็นตัวขัดเงาตัวขัดเงาพวกสีรถ
ขัดเงารถ
โอเคครับต่อไปเราก็จะลองสว่านดูแต่เครื่องไม่ร้อนนะไม่มีความร้อนออกมา
โอเค ประมาณ2 นาทีกว่านะที่ลองนะแกไม่ร้อนเลยคุณพ่อกำลัง ประกอบสว่านอยู่
ลองสว่านนี่เราก็ลองมาใช้ดอกเล็กดูก่อนนะครับ ก็มีจำปา
อ๋อล็อกแบบจำปา อันนี้มันมีกี่ระบบพ่อตัวนี้
ก็มี ของระบบก็คือเนี้ยสายขวาก็คือเวลาใช้สกรูใช้ขันน็อตขันอะไร แต่ตัวนี้น่าจะเป็นกระแทกกับสว่านธรรมดา
ใช่มี2ระบบกระแทกกับสว่านธรรมดา
เดี๋ยวเราลองเจาะดูนะ
นี่เจาะไหม
ไม้ค่อนข้างแข็ง
แล้วดอกสว่านใช้ดอกเล็กเหรอ
ใช้ดอกเล็ก
เดี๋ยวลองดูเข้าไหมครับ
นี่คือเราใช้แบบ ไม่ใช่กระแทกนะครับเราลองเจาะดู
โอ้โห เรียบร้อย
โอเคครับก็ถือว่าใช้ได้ หมุนรอบ ใช้ได้นี่เป็นไม้ที่แข็งไม้นี่ตะปูตอกไม่เข้าเลยนะ เพราะเป็นไม้แดง แต่ก็โอเคกำลังวัตต์กำไรเขาใช้ได้นี่กี่วัตต์
710 วัตต์
710 วัตต์ รับประกันกี่เดือน
ที่ร้านรับประกัน6 เดือน มีเครื่องซ่อมฟรีอะไรฟรี นี่อันนี้ของในกล่องเขานะ
แล้วของที่เขาแถมมาก็มีตัวนี้ครับพวกดอกสว่าน นะแล้วก็มี มือจับตัวนี้ก็ไม่น่าจะแถมน่าจะมากับเครื่อง ก็มีดอกสว่านพวกนี้
ตีนตุ๊กแกนี่ผ้าเช็ดรถแล้วก็ตีนตุ๊กแกนั่น
และพวกนี้คืออะไร
นั่นน่ะสิ ขัดประตูขัดไม้
ขัดไม้ขัดให้มันเงางี้เหรอ
ไม่ขัดให้เป็นรูแล้วขัดให้มันมนมน
อ๋อที่จะใส่หัวน็อตหัวสกรูอย่างเงี้ยนะ
ไม่ใช่
ใช่มั้ง
นะเหลืออะไรอีก
นี่ก็
ใครรู้ช่วย
ตัวนี้ก็
คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ
ไอ้ตัวนี้ก็ที่จะใส่เวลาเราใช้ไฟเบอร์ตัดเหล็กแล้วอะใส่ตรงนี้เข้าไป
อ๋อ ที่ล็อกกันกระเด็นกันแสง
ใช่ กันพวกอะไรฝุ่นนั่นก็มา ตัวนี้ก็ใส่มือจับ
ใส่มือจับโอ้มีมือจับให้พร้อมเลย
ดอกก็มากี่ดอก อ๋อนี่เดี๋ยวหล่นหาย พอเสร็จแล้วก็กดลงไปเหมือนเดิมแล้วเราก็หมุนออกหมุนออกง่ายๆครับ เขาจะมีปุ่มกดอยู่ข้างหลัง
อืม
แต่ถ้าเราไม่กดตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้จะฟรีตาม
อืม
นะตัวนี้จะฟรีตาม
โอเค ก็ประมาณนี้
พอเสร็จแล้วก็เอาตัวนี้มาวางไว้เหมือนเดิมไว้ เราใส่ตัวไฟเบอร์ ตัวนี้เป็นไฟเบอร์ตัด
ไหนสอดไหนลองใส่ไฟเบอร์ให้ดูหน่อยใส่ไงใส่อะไรบ้าง
ก็ใส่อย่างนี้ครับใส่แล้ว เสร็จแล้วก็
ใส่แผ่น
เอาแผ่นมาใส่
ใส่ด้านนี้เนาะ
ตัวนี้ก็ เป็น ที่ล็อกอีกฝั่ง นี่ตัวนั้นไปไหน นี่ก็คือตัวหมุนล็อก แล้วก็กดเหมือนเดิม ลองดู
อ่ะ
นี่น่าจะเป็นตัวขัดไม้หรือตัวตัดเหล็กแต่ลองมาลองตัดไม้ดู
โอเค ได้ด้วยเหรอ
ลองดู
ใช่เหรอ คุณพ่อลองแล้วครับไม่ให้ซุ่มให้เสียงเลยครับ
แดน แกนออก แต่จริงใบตัวนี้จะใช้ตัด เหล็ก โอเคครับก็ใช้ได้อยู่แรงดีกำลังดี
ไม้ดูโหดูรูก่อน ลึกเท่านี้เลย
อันเมื่อกี้เรา
ไม้หนามากอันนี้
ไม่ได้ใช้ความเร็วมากนะเราใช้แค่เบอร์4เองนะตอนหลังเราสามารถปรับได้ถึงเบอร์6
อ๋อนี่ปรับความเร็วได้ด้วย อืม
ปรับได้ถึง6ระดับ
โอเค
แต่เดี๋ยวดูก่อนอีกเดือน2เดือนว่าเราใช้ไปแล้วว่า มันจะเป็นยังไง
เดี๋ยวตามรีวิวอีกทีนึง
มันจะเกิดปัญหาอะไรไหมถ้าเกิดมันเกิดปัญหาอะไรเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูอีกทีนึง
แต่จะมีรีวิวตอนใช้งานจริงให้ดูด้วยใช่ไหม
ใช่ว่า
ว่าจะทำอะไรโอเค
พอทำงานจริงว่ามันดีจริงไหมเลยจริงไหมถ้าดีจริงเราก็จะ
นี่ก็พยายามซื้ออุปกรณ์
ถือว่าถูกมากนะครับ2ตัวเนี่ย
ทำช่างที่บ้านให้พ่อ
2ตัวนี้ 700 กว่าใช่
ใช่700กว่าได้เงินคืนอีก100กว่าบาทตกแล้วเหลือ600เอง
ถือว่าถูกอ่ะ ถือว่าถูก แต่ถ้าใช้งานในบ้านเราแบบงานเบาๆก็น่ามีปัญหาแต่ลอง
ใช่แต่งานหนักต้องซื้อตัวที่ดีๆกว่านี้
ใช่
มาปิดคลิปเร็ว
แต่ก็ยังโอเคอยู่
มาปิดคลิป
ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับกดกระดิ่งจ้า
กดแล้ว กด <laughs> โอเค นี่ให้ดูหมาก่อนลักกี้มานี่
โอเคมา
<laughs>